ท่านพุทธาศาสนิกนชนทั้งหลายวันนี้เรามาพบกันในเรื่องมัไดกุณฑลีเทพบุตรสำหรับมัไดกุณฑลีเทพบุตรนี้ก็มาจากพุทธานุสติกามฐานเหมือนกันที่นำมาเรื่องราวพุทธานุสติกามฐานที่เรียกกันว่า พุทธบูชามาหาเตชวันโตการบูชาความดีของพระพุทธเจ้าย่อมมีเดชอำนาจมากในความจริงเดชะเดชอำนาจขององ์สมเด็จพระบรมโลก,กน,นาชสาศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีมากจริงๆแม้เดคโคสกเทพบุตรเดิมทีเป็นสุนัขแท้ ประสัยในการความดีของพระบาเจกับพระธเจาอย่าลืมว่าพระบาเจกับพระธเจากับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีสภาวะเหมือนกันที่ว่าเหมือนกันก็เพราะว่าเป็นพระที่มีความบริสุทธิ์เหมือนกันและก็บรรลุธรรมโดยมีใครไม่ต้องสอนเหมือนกัน อนุภาพแห่งพระใบเจกับพระเดชจ้าจึงสูงกว่าพระอรหันตสาวกทั้งหมดแม้แต่อกษาวกทั้งสองก็ยังไม่เสมอเหมือนมีอาการคล้ายคลึงกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเว้นไว้แต่เพียงว่าพรืององค์บรรลุแล้วไม่สอในใครให้ไปนิพพานก็ <c oughs> ว่าไม่ได้เปิดคำสอนในได้ของพระนิพพานถ้าอาว่าบคุคคลใด ตั้งใ,ใจในด้านการด้านการบำเพ็ญทานรักษาศีลท่านก็สอนอนี่แต่ว่าโคศกเทพบุตรเป็นสุนัขไม่รู้จักครมศีลไม่รู้จักครรมทานเป็นได้เพียงมีความรักในพระบาเจกพระธเจ้านั่นจะเห็นได้ว่าเดชอํานาจของพระบาเจกพระธเจ้าหรือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่มีอนุภาพมาก แค่สุนัขมีความรักในพระองค์ก็สามารถไปสวรรค์ได้มีเรื่องของสุนัขและบรรดาท่านพุทธบริษัทย่าลืมเสียเราจงอย่าพากันเหยียดหยามยามสัตว์ดิเรกชันว่าเขามีความเลวกว่ารเราสัตว์ดิเรกชนสามารถไปสวรรค์ได้ถ้าเราไปสวรรค์ไม่ได้ล่ะบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เราจะมีความรู้สึกยังไงว่าเรากับสัตว์เดรัจฉานใครเลวกว่ากันเมื่อสัตว์เดรัจฉานตายจากความเป็นสัตว์ไปเกิดเป็นเทวดาแต่ถ้าว่าบังเอิญคนที่เกิดมาถือตัวว่าเป็นผู้วิเศษก,กว่าสัตว์เดรัจฉานถ้าตายแล้วตกนรกท่านลองช่วยกันพิจารณาดูทีดูว่าใครจะวิเศษก,กว่าใคร สัตว์ดีใดฉันิเสกกว่าคนหรือว่าคนมิเสกกว่าสัตว์ดีาดันลองไม่ช่วยกันพิจารณาเรื่องนี้อาตมาขอตั้งให้ท่านผู้ฟังทั้งหมดเป็นกรรมาการผู้ตัดสินอาตมาไม่ขอเกี่ยวข้องเป็นเพียงตั้งปัญหาไว้ให้เท่านั้นท่านจะตัดสินกันม่าอย่างไงก็เป็นเรื่องของท่าน ตอนนี้สําหรับวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องคนที่รู้คุณในพระพุทธเจ้าเดิมจริงๆเขาเป็นมนุษย์ชื่อไรอัตมาย็็ไม่ทราบเหมือนกันทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าในพระบาลีท่าไม่ได้บอกไว้ว่าเขามีนามาก่อนว่ายังไงอันนี้ไม่รู้ มารู้แต่เพียงว่าเมื่อเขาเกิดเป็นเทวดาแล้วมีนามว่ามัตตะ,ะุนดลีเทพบุตรคำว่ามัตตะุนดลีเดียมัตตะกุนดลีหน,น่าก็จะเป็นมัตตะทอฐานมัตตะกุนดลีนี่แปลว่ามีต่างหูเกลี้ยงหมายความนึงว่าต่างหูที่เขาใส่ไปจําตัวเป็นต่างหูที่ไม่มีเพชรนินจินดาประดับ ไม่มีแก้วเป็นเครื่องประดับเป็นต่างหูทองคำลุ่นล้วนเก่งเกลีย่ยยังมีนามว่ามัตตคุณดลีเทพบุตรคำว่าเทพบุตรหรือว่าเทวดาก็คือเทวดานั่นเองแต่ว่าเทวดาองค์นี้จะเป็นลูกของใครก็าตามพระบาลีก็ไามา่ได้บอกเหมือนกันเทวะแปลว่าผู้ประเสริฐบุตรก็แปลว่าลูก จะเป็นลูกของใครบาลีไม่บอกไว้นี่ก็ตามใจอยากไม่บอกก็ไม่พูดแต่เขินพูดผิดจากบาลีดีไม่ดีก็ต้องไปนอนอยู่กับเทวทัตไม่เอาแล้วไปอยู่กับองค์สมเด็จพระไปที่แก้วประมาสเซนดาดีกว่าไม่ยอมไปอยู่กับเทวทัตจะไปเดินขบวนตั้งสมาคมอะไรกับเขานั่นในนามคณะสงฆ์ระยำระยำแบบนั้นอาตมาไม่เอาด้วย ความจริงไปใช้นามคณะสงฆ์มันไม่ถูกอตมาไม่เคยไปร่วมกับเขาและเข้าใจว่าพระที่ดีหลายนี่ว่ามีเปอร์รรเซ็นต์สงประมาณ90%อร์เซก็ยังไม่ยอมเข้าไปร่วมด้วยแต่เขาก็ช่วยตั้งชื่อให้คณะสงฆ์นี่มันสร้างความเลวให้กันแท้ๆถ้เาเราคุยกันต่อไปเรื่องมัตตกุณฑลีเทพบุตรความเดิมมีมาอย่างนี้ ก็ว่าในสมัยองค์สมเด็จพระชินสีบรม,าามาราสชนดาสัมมาสัะพุทธเจ้ามีประชนอยู่ขณะนั้นองค์สมเด็จพระบรมครูได้เทศตรวบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นส่วนใหญ่ถือว่าเป็นกิจประจำแร็รว่ายังมีเศรษฐีท่านหนึ่งมีนามว่าอทาินากะปุพกะพราม เป็นมหาเศรษฐีใหญ่นี่ความจริงชื่อของแกรงจริงๆที่ว่าอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันอาทินักกัอุป,ปกับพรามนี้เป็นนามตามใช้ย,ยาความประพฤตปฏิบัติของแกอาทินกะแปลว่าไม่เคยให้อุปภกะในการก่อนเป็นอันว่าตาพรามคนนี้แกเป็นมหาเศรษฐีใหญ่มีทรัพย์ตั้งแปดสิบโกดมีเมียอยู่หนึ่งคน แล้วก็มีลูกชายหนึ่งคนรุ่นหนุ่มเป็นลูกที่รักมีค่าท่าหญิงชายเพอสมควรแต่ว่าเป็นเศรษฐีพิเศษคือไม่มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระบรมโลกเกตและพระอาหารหันต์ทั้งหลายที่ว่าทานการกุศลไม่เคยให้เลยนี่คนจะเรียกว่ากินบุญเก่า ความจริงเรื่องของการกินบุญเก่านี่จะพูดต่อไปในวันหน้าจะได้รู้ว่าการเกิดมาแล้วร่ำรวยแต่ไม่ทำความดีต่อกินบุญเก่าจะมีผลเป็นประการใดเอาไว้คุยกันในเรื่องของอานันทเศรษฐีบางทีจะอยู่หลายวันจริงจะได้พบกันในเรื่องอานันทเศรษฐีพอพูดไปแล้วมันนึกถึงอะไรขึ้นมาได้ก็จะพูด ทางเขไว้ถ้าจดเขไว้เป็นอนุวาท่านเศรษฐีคนนี้ไม่ยอมให้ทานในการก่อนและในการปัจจุบันนั้นก็ไม่ทานองค์สมเด็จพระพิชิตามานบรมศาสต์เสนาสัมมาสัพพุทธเจ้าก็ดีพระอารหันต์ก็ดีเดินเฉียดบ้านใกล้บ้านอยู่ทุกวัน แต่พระเทวดาเศรษฐีคนนี้นั่นเแลอพราามคนนี้แกก็ไม่ยอมให้อะไรมาวันหนึ่งปลายกดว่าลูกชายสุดที่รักของแกป่วยหนักเริ่มป่วยก่อนเแวเพิ่งหนักไม่ใช่โรคอหฮิวาพุ๊บปั๊บก็นักเลยคนพูดนี่มันก็จะพูดเลื่นๆไปคล้ายหัวของตัวหมนกันคนหัวล้านชอบพูดเลื่นๆ ช่างอะไรเป็นหน้าที่ของคนนอกครูเมื่อบุตรชายพ่อช้มตัวเริ่มป่วยท่านพ่อท่านแม่แสนจะขี้เหนียวกร <c oughs> ะตังบาทเดียวก็ไม่อยากจะจ่ายจึงไม่ยอมหาหมอไปเก็บยาขันมาจากในป่าคือสมุนไพรเอามาต้มให้ลูกชายกินตรงยาเองแะสาเท่าไรอาการของลูกชายก็ไม่ปรากฏ ว่มันจะดีขึ้นกลับทุดหนักลงไปใกลยย้จะเข้าตีทูดที่สมัยนี้เขาเรียกโคมา่าไอโคม่านี่เขาแปลว่าอะไรอาตมาก็ไม่ทราบถ้าเยอะว่ากันเป็นไทยไทยผสมภาษาบาลีโคมา่าเขาแปลว่าโคกับมาแตัวทั้งโคทั้งมาไม่เป็นเรื่อง เป็นเอาใช้ภาษาไทยแกมบาลีว่าตรีทูดคำวาตรีทูตที่ก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันเอาก็แยงนี้ดีกว่าว่าอาการมันใกล้าตายเต็มทีภาษานี้เข้าใจชัดบรรดาท่านพุทธบริษัทจะไม่้อ้เป็นนั่งแปรเมื่อการของลูกชายร่อแรกใกล้แกตายเขาจะมานั่งนึกในใจว่าเราเป็นมหาเศรษฐี มีญาติมากมีคนเคารพนับถือมากเขาคิดอย่างนั้นแต่ความจริงยังมีคนเคารพเขาหรือไม่มีคนคนเครเารพก็ไม่ทราบเขาคิดว่ามีคนคนเคารพเขามากเพราะมีคนรู้จักมากในฐานะตำแหน่งมหาเศรษฐียิ่งมาใครควรรู้ว่าถ้าลูกชายของเรานอนในห้องอเป็นสิริรคือห้อยห้องดีบสวยสดงดงามแบบนี้ถ้าพวกญาติรู้ขา่าวว่าลูกชายของเราป่วย เขามาเยี่ยมเพ่งของดีดีมาขอเราให้มันจะไม่ให้ก็ไม่สมควรทางที่ดีเราก็จะลูกชายไปนอนที่ข้างนอกที่เระเบียงบ้านเวลาญาติแลวคนทั้งหลายมาเยี่ยมลูกชายจะได้ไม่เห็นทรัพย์สมบัติที่มีค่าของเรานี่ดูบรรดาท่านพุทธบริษัทคนที่รักทรัพย์สินมากกว่าลูกคนที่รักทรัพย์สินมากกว่าชี คนที่รักทรัพย์สินมากกับความสุขที่ตนจะเึงได้เขาเป็นอย่างนี้ไม่ยอมเสียเงินเสียทองแม้แต่ลูกชายป่วยไม่กล้าจะช่วยในการจ้างหมอมารักษาเก็บยาเองเมื่อลูกชายมันนอนอยู่ที่ระเบียงบ้านพ่อก็ยังปฏิบัติการตามนั้นเออหมายความว่าท่านพ่อก็เก็บยามาให้ลูกตามเดิมอาการมันก็สุดหนักลงไป มีพ่อลูกชายมานั่งคิดในใจบะโอหนอ,อคุณพ่อของเราท่านเป็นมหาเศรษฐีใหญ่มีเงินตั้งแปดสิบโกดมีทรัพยากรอื่นมีอีกมากแค่ยารักษาโรคจะจ้างหมอมารักษาเราเพียงเท่านี้บีดามารดาของเราก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้ห่วงทรัพย์ห่วงสินทั้งหลายที่มีไว้มากมายมากกว่าชีวิตของลูก เธอนอนปลงอนิจังว่าเวลานี้บิดามันดาไม่สามารถจะเป็นนิพึ่งได้แล้วก็ทรัพย์สินทั้งหลายที่บิดามันดารักษาไว้จากต้นแตกวลนเดิมก็มากมายไม่สามารถจะเป็นประโยชน์อาการทางร่างกายก็เพียบแปะลงมาทุกทีเป็นอันว่าเธอนี้หนักใจว่าความตายจะต้องเข้ามาถึงเราแน่ ยะมา่ค่คนดูคิดว่าองค์สมเด็จพ่อบรมครูศาสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จอยู่ในเมืองนี้บินระบายใกล้บ้านทุกวันอิดามานดาของเรานั้นไม่เคยแนะนำให้เราใส่บาทพระไม่เคยแนะนำให้ยกมือไหว้พระซึ่งชาวบ้านเขาพากันเคารพนับถือเป็นมาก แล้วก็พากันไปฟังเทศขององค์สมเด็จพระ,ระผููมีพระภาคเจ้าทรงสละทรัพย์พากันสัะทรสร้างวิหารละานได้ทรงพระองค์สมเด็จพระวิหิตมานพร้อมไปด้วยพระบิุทรส์สองเขาสละธุนทรัพย์ใหญ่กันได้แต่พ่อของเราเป็นมหาเศรษฐีแม้แต่สตังเกเดียวก็ไม่เคยมีที่จะเสียสละ จะว่าแต่พระพุทธเจา้าจะว่าแต่พระอรหันต์สาวุกเลยไม่ได้ขอทานนักสัตว์ที่เลื้อยคลานเดินมามีความหิวไม่ได้เสร็อาหารมีดาของเราก็ไม่เคยให้ให้เป็นประโยชน์เธอมาพิจารณาว่าการครองร่างกายล้วอยู่กับวินดาที่มีความเหนียวนั่นแบบนี้เป็นการมีโทษก็คิดในใจว่าเวลานี้เราจะต้องตายแน่ อาการทางกายมันเพียบแปรลงไปทันทีขยับขยื่นก็จะไม่ไหวแต่ถ้าว่ากำลังใจของเธอดีเธอจะได้มาติดจัดจินใจเป็นขั้นสุดท้ายว่าพึ่งเสียจแล้วเราไม่หห็งใครจะเป็นที่พึ่งได้นอกจากองค์สมเด็จพรจอมไตรบรมศาสนดาสัมมาสัมพุทธนี่เธอคิดว่าพระพุทธเจ้าจะช่วยเธอพ้นทุกได้ ในการพ้นทุกข์ในทีนี้เธออาจจะคิดว่ามีชาวบ้านเขาเล่าลือกันว่าพระพุทธเจ้าทรงมีพระมหากรุณาที่คุณเป็นพบิเศษคงจะหวังว่าถ้านึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระบรม,มโลกประเทศนั้นคงจะหายจากอาการไข้หรือว่าจะคลายทุกขเวทนาจะเข้าตํานองนเรียกว่าภาวนาการตายอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ เป็นอันว่าเธอก็ตัดสินใจนึกถึงคุองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนดาโดยภาวนาว,ว่าอิติฏิโสพระกวาอรหังสมาสมพุโทโธหรือว่าพุโทโธธารรมดาก็ไม่ทราบทั้งนี้เพราะอะไรก็ตามบาลีท่านบอกว่าเธอนึกถึงคุณความดีของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ขอให้พระพุทธเจ้าชูช่วยเธอพ้นจากความทุกข์ จิตใจนึกจุดเดียวคือพระพุทธเจ้านึกว่าขอพระพุทธเจ้าจะมาช่วยข้าพระพุทธเจ้าโดยเธอการคิดกำหนึ่งของเธอปรากฏว่าแค่เวลาไม่นานเธอก็หายจากโรคถ้าความจริงอาการหายจากโรคในที่นี้มันหายเลยจริงๆโรคไม่ปรากฏอีกเพราะว่าจิตของเธอออกจากร่างไปแล้ว เ่อจิตออกร่างจากร่างไปร่างกายมันไม่มีนี่ร่างกายมันนอนแผ่หลาสองสลึงไม่ถึงบาทแลว้วใบจิตใจของเธอหน่วยนาดออกจากร่างไปนี่จิตใจที่ออกจากร่างไปมันไม่ได้ไปเป็นดวงตามจิตที่เขาเรียนกันในอภิธรรมมันออกไปเป็นกายของมนุษย์ เรียกว่ากายแบบมนุษย์ไม่ใช่กายของมนุษย์ที่เราเรียกว่ากายทิพย์อันนี้ไม่เรียกว่าอทิศสมานกายอาทิศสมาณกายนี่เราพูดกันเป็นกลางๆว่ากายที่เรามาไม่สามารถจะมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อจะเป็นกายทิพย์หรือไม่ทิพย์ก็ยังไม่แน่ถ้าเป็นกายของสัตว์อบายภูมไม่เรียกว่ากายทิพย์เป็นกายสัตว์นรกกายเปรตกายอสุกกายกายสัตว์ที่ลัน แต่สําหรับมัตตกุณฑลีนี่มาจิตออกจากร่างกายขุงเธอเป็นกายทิศปรากฏว่าไปเกิดบนเป็นทิวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกมีวิมานทองคําเป็นที่อยู่มีนางฟ้าห้าร้อยเป็นบริวารร่างกายของเธอประดับประดาไปในเครื่องประดับอันเป็นทิ์มีต่างหูทองคําเกลี้ยงเธอก็นั่งพิจารณาดู ว่าเรานี่เรามาเป็นเทวดาได้เพราะเหตุใดก็นึกก็มันได้ก็ด้ยความเป็นทิพย์ของจิตรู้ได้ทันทีว่าเราเกิดเป็นลูกของมหาเศรษฐีมีนามอธินกะปุปกกะปราบตามใช้ยาแต่ถ้ว่าบิดามารดาเป็นคนกีนเหนียวไม่สงเคราะห์เราในการป่วย เราก่อนจะตายนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมาศาสนาสมมาสัมพุทธเจ้าเพียงครูเดียวนี่บุญเล็กน้อยเพียงแค่ระยะสองสามชั่วโมงที่เราตั้งใจนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเรามันได้วิมานทองคํามีนางฟ้าห้าร้อยเป็นบริวารมีเครื่องทิพย์บริโภคมากร่างกายเป็นทิพย์ประดับประดาโด้ในเครื่องทิพย์สดใส นี่ถ้าอักว่าบิดามารดาของเรามีความเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศตราสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เรารู้จักเคารพในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์และปฏิบัติความดีที่องค์สมเด็จพระจินาสีบรมศตราสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนความดีที่องค์สมเด็จพระจินวรสมบรณทานทรงยับยั้ให้เรามีความดีมีสิ่งที่ประสมบัติมากกว่านี้ มีบุญญาธีการเหนือกว่านี้มากมื้อเธอใคอ่คนดูแล้วก็พิจารณาดูลงไปว่าเวลานี้นิวิดามันดาขอเราทำยังไงหลังจากที่มตัตคุณลีลูกชายตายแล้วรากฏว่าท่านพ่อท่านแม่เสียใจมากเอาศพไปฝังไว่ยังประชา้านี่เป็นเรื่องธรรมดาถ้ายังไม่เผา คนเราเวลาอยู่เกลียดปา่าช้าเหลือเกินหาว่าเป็นสถานที่สกปรกบ้างเป็นสถานที่น่ารังเกียจบ้างเป็นสถานที่น่ากลัวบ้างแต่ว่าพอตายไปแล้วไม่มีใครพ้นปา่าช้าไปได้ถ้าไม่เป็นนอนในปา่าช้าเขาเอาไปเผาในปา่าช้าเป็นอันว่าเราต้องเข้ากันแน่เมื่อเทอแา,าลงไปดูก็รู้ว่าเวลานี้ร่างกายเดิมของเธอ ที่เธอไม่มีความเสียดายเพราะมันสกปรกมันเลอะเทอะไปได้น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเข้าไปฝังไว้ในประชาแล้วก็ท่านอีดาของเธอกำลังไปยนร้องไห้คิดถึงลูกชายสุดที่รักเมื่อเธอเห็นแล้วก็รู้สึกสงสารบิดาว่าะล่วนี่ถ้าบิดาของเราเป็นคนดีมีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูก ก็คงจะช่วยลูกในการรักษาของหมอเราอาจจะยังไม่ตายก็ได้แต่ก็ดีแล้วเราตายมาเป็นเทวดาดีกว่าความเป็นคนมากความยากลําบากสักนิดหนึ่งก็ไม่มีร่างกายประกอบด้วยความเบาอาหารที่เราต้องบริโภคเราก็ไม่ต้องความหนาวความร้อนความหิวความกระหายการปวดอุจจาระปัสสาวะไม่มี ร่างกายจะมีเหงื่อมีไข้สังนิจก็ไม่ปรากฏด,ดเป็นความดีที่เรานึกถึงความดีพระองค์สมเด็จพระบรมโุตสคธิยยินดีนามว่าพุทธานุสติมาฐานอย่างที่บรรดาท่านพุทธบริษัทุท่านภาวนาว่าพุทโธใครเขาโยนพุทโธทิ้งไปก็ช่างเขาเถิดบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่าน,น,นหลายฟังเรื่องนี้เป็นตัวอย่างเก็บเก็บไว้เป็นสมบัติของท่านอย่างน้อยที่สดุดท่านจะเป็นทวดาได้อย่างมาตัตตคุณเดลีเทพบุตรเมื่อเธอพิจรารณาเห็นบินดามายืนร้องไห้ตั้งใจจะทรมานคือกลับใจของบิดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิ นี่ก็รู้สึกว่าเธอไม่อยากตายมาเป็นเทวดาก็ยังเป็นลูกชายที่ประกอบไไม่ได้ความกตัญญูรู้คุณบิดามารดามีกรุณาความสงสารแต่เป็นความจริงบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านแต่ว่าท่านนั้นหลายสามารถจะมีที่ไปจะกุยยานได้ท่านจะเห็นว่าคนตายทุกคนถ้าไม่ไปอบายภูมิ เาจะกลับมาสู่บ้านเยี่ยมคนนั้นถามคนนี้ให้วุ่นไปแต่ว่าที่เรารู้ไม่ได้เพราะเราไม่เห็นเราไม่ได้ที่เป็นจักรยานเป็นเอาเรื่องนี้ผ่านไปเมื่อเธอต้องการเจ้าทรมานบิดาจะงได้แปลงกายเป็นหนุ่มน้อยมีผิวเหลืองมาเยืนอยู่ใกล้ๆบิดาร้องไห้ไม่นกันเห็นพ่อร้องไห้เธอก็ร้องไห้ปัง แมอท่านมีดาเห็นว่าตัวร้องไห้อยู่คนเดียวเจ้าหนุ่มคนนี้โผล่เพลมันก็ร้องไห้มาไม่กันปู่มไฟรือเกิดยินีถามว่าเธอร้องไห้ทําไมแล้วบ่อหนุ่มคนนั้นก็ถามบ้างว่าก็ท่านมหาเศรษฐีร้องไห้ทําไมถ่ามมหาเศรษฐีก็ตอบว่าเราร้องไห้นึกถึงลูกชายของเราที่ตายเราต้องการให้ลูกชายคนเดียวคนที่รักของเราที่ตายไปแล้ว กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพาเื่อจะได้ครองทรัพย์สมบัติแทนนี่ลูกชายเขาเราตายเราหมดทายาททรัพย์สมบัติยังไม่รู้แน่แก่ใจว่าควรจะมอบให้แก่ใครแล้วก็เจตั้นมหาเศรษฐีจะงได้ถามว่าเธอจะร้องไห้เพราะอะไรเขาก็ตอบว่าข้าพเจ้าร้องไห้เพราะว่าอยากจะได้ดวงจันทร์ะดวงอาทิตย์ เอามาเป็นล้อรถของเรารถของเรามีอยู่แต่ก็ขาดลอ้ออยากจะได้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถท่านตั้งหลายฟังแล้วก็แปลกใจเวลานี้ถ้ามีเสียงแทรกเข้ามากระโปรดทราบว่าใกล้สถานที่บันทึกเขามีงานกันเสียงมันลอดเข้ามาในห้องบันทึกเสียงท่านมาหาเศรษฐีได้ฟังกันเลยบอกว่าไอ้เจ้าหน่มนี่ป้า มีใครที่ไหนะสามารถเอาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถได้เจ้าหนุ่มก็ได้ถามว่าก็ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ท่านมองเห็นไหมเวลากลางวันเราเห็นดวงอาทิตย์เวลากลางคืนเราเห็นดวงจันทร์เราต้องการดวงจันทร์ละดวงอาทิตย์เอามาเป็นล้อรถของเราท่านเห็นไ่อเราบ้าน แล้วก็ท่านละเวลานี้ลูกชายของท่านตายไปแล้วท่านทราบไหมว่าวิญญาณในจิตของเขาไปอยู่ที่ไหนอีตาเศรษฐีก็บอกว่าไม่รู้ตันหนุ่มคนนั้นจะในกล่าวว่าคนที่มองไม่เห็นจิตของลูกชายว่าเวลานี้ไปอยู่ที่ไหนถ้าเรามองเห็นดวงจันทร์ทิตย์ปราจนาอยากจะได้ดวงจันทร์นทิตย์มาเป็นรอรถ แต่ว,ว่าปรากฏก่าท่านไม่รู้เลยว่าจิตของลูกชายของท่านเป็นสถิตยอยู่นาที่ใดท่านจะเรียกร้องให้กลับมาเกิดใหม่เรากับท่านสองคนนี่ใครจะบ้ามากกว่ากันคนที่มองเห็นของอยู่จฉพาะตาและปรารถนาอยากจะได้จะบ้ามากกว่าเมื่อคนที่มองไม่เห็นสภาวะที่ตนปรารถนาคือจิตของลูกชายจะบ้ามากกว่ากัน ท่านเศรษฐีได้ฟังอย่างนั้นก็จนใจไม่รู้จะตอบยังไงจนได้กล่าวมัตเกุณดาลีเทพประวุติงได้สแสดงตัวให้ปรากฏว่าเรานี้คือลูกชายของท่านเศรษฐีแปลกใจว่าเป็นไปได้หรือแกก็สแสดงตัวให้ชัดว่าตัวเองแกคือมัตเกุณดลีลูกชาย แล้วก็แสดงความเป็นเทวดาให้ดูบอกว่าเวลานี้องค์สมเด็จเทะบร,รมคกูกรดบรรดาพุทธบริษัทอยู่ในเขตนี้ท่านีเองเป็นคนมิจฉาทิฏฐิมีใจไม่ดีไม่มีความเคารพในองค์สมเด็จปจินาสีแม้แต่ทางการกุศลก็ไม่เคยให้เราที่ตายไปได้เป็นเทวดาก็เพราะก่อนจะตาย ได้นึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาสัาสมมาสัมพุทธเจ้าเป็นครูเดยียวเวลานี่เวลานี้เราเกิดปิทิวดาบนสวรรค์ชั่นดาวดึงสถิวันโลกมีวิมานทองคําเป็นที่อยู่มีนางฟ้าห้าร้อเป็นบริวารมีความสุขสําราญมากในฐานะที่ท่านเคยเป็นบิดาของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอแนะนําท่าน อใอ้ท่านกลับใจจากเสี้ยใหม่จากความเป็นผู้มีเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่เสียสละไม่ได้ทรัพย์นิดหนึ่งจงเป็นผู้เข้าถึงคุณพระรัตนตรัยทังสามแหล่กายคือพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะได้แก่พระพุทธธรรมระสงเราจงมีเจตจำนงตั้งใจให้ทานรักษาสินเจริญภาวนา ไปสนดับพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เบีนยงะจาท่านจะมีความสุขเมื่อเขาเกล่าวอย่างนี้แล้วนั้นก็ปรากฏว่าท่านมหาเศรษฐีรู้ตัวว่าตัวนี้ชั่วไปเสียมากที่ไม่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็รับกัรมาดักุณฑลีลูกชายบอกว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป พ่อตั้งใจจะเคารพในคุณพระรัตนตรัยทั้งสามเรืการคือพระพุทธรัตรนะธรรมรัตนะแลสังกรัตนะและให้จะใา้ทานตลอดเวลาเป็นอันบรรลุชายกลับใจของพ่อจากวิชาทิฐิเป็นสมาธิฐิได้จัดว็่าเป็นการสนองคุณความดีของท่านตามสงวรอัลบรนดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย สัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วก็ต้องขอลาท่านกลับก่อนขอความสุขสวัสดีจงมีแดบรรดาท่านพุทธบ,บริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี